นี้เราพาน้องๆเอาอาวันนะครับผมพาบักดำนะครับผมมาอุ่นเครื่องนะครับทุกคนหลังจากที่มาจอดไว้ประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับทุกคน ไป น้ำมันหมด บิดไม่ออกแล้วอ้าว อ้าว อ้าวดับจริงว่ะ ทุกคน โอเคนะครับคนดูก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกท่านด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะสันขวานยักษ์นะครับวันนี้เราพาน้องๆเอาอาวันนะครับผมพาบักดำนะครับผมมาอุ่นเครื่องนะครับทุกคนหลังจากที่มาจอดไว้ประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับทุกคนก็แบบว่าวันนี้พี่ยักษ์กำลังจะเดินทางไปบ้านสจนะครับเพราะว่าที่บ้านนะครับเขามาติดตั้งพัดลมนะครับผมพัดลมไดโน่นะครับเราก็จะทำการทุบห้องนะทุกคนนะวันนี้ โอ้โห คือแบบว่ามันจวดจ้าดซะเหลือเกินนะครับผมแบบนานๆได้ขี่ครั้งก็แบบรู้สึกดีเหมือนกันนะนะ เบรกก็ดังนะครับผมคือจะจอดนานจานขึ้นสนิมมา <laughs> ว้าว น้ำมันก็จะหมดแล้วทุกคนวันนี้ก็อากาศดีนะครับทุกคนแล้วที่สำคัญเลยนะครับน้องๆตอนนี้น้ำนะครับเข้ามาถึงตัวเมืองขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมโซนหนองบัวดิหมีนะครับผมโซนอำเภอท่าพระนะครับผมก็ตอนนี้ท่วมไปที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ตอนนี้รอ standby ครับพวกผมรอ standby นะครับถ้ามีการขอความช่วยเหลือเข้ามานะครับผมพวกผมก็จะไปเลยนะครับผมไปแบบว่าไปเป็นหน่วยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงอะครับผมด้วยขับเจ็ตสกีนะครับประมาณนี้เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับผมที่ตอนนี้บ้านน้ำท่วมนะครับตอนนี้น้ำก็ได้มาถึงตัวเมืองแล้วนะครับทุกคน อ่ารอ standby นะครับอาจแบบว่าแถวบ้านสจก็ก็ลุ้นนะครับผมห้าสิบห้าสิบเราก็ต้องเตรียมตัวนะครับผมอาจจะแบบว่า หากระทรงกระสอบทรายเพื่อ support นะครับ โอ้ เราจะไปหาที่เติมน้ำมันก่อนนะทุกคนนะ แต่ตรงนี้ก็เป็นปั๊มเหมือนกันแต่ไม่เติมนะครับผมเราจะแบบว่าไปวัดดวงเอาข้างหน้าดีกว่านะครับทุกคนน้องทองถามเข้ามาว่าพี่ยักษ์ครับอ่าบ้านพี่ยักษ์กับบ้านสจห่างกันไกลไหมนะครับก็ประมาณสิบกิโลนะทุกคนนะประมาณสิบกิโลแต่ว่าตอนนี้พี่ยักษ์จะพาไปทางแบบว่า โล่งๆหน่อยนะครับ อ้าวเรียบร้อยไปไม่ได้ทำถนนเหรอ มอไซค์ก็ไปไม่ได้เหรอ อย่าว่าเถอะ ใช่เหรอ มอไซค์น่าจะไปได้นะลองดู ลองดู พี่ยักษ์ว่ามอไซค์ก็น่าจะไปได้นะถ้าไปไม่ได้แล้วพี่ยักษ์พาเลี้ยวซอยนี้แล้วกันเนี่ย ซอยนี้เลยนี่ซอยซอยร้านอาหารลานไม้ นะครับนี่ ลานไม้ก็อาจจะติดก็ตรงไปแล้วกัน โอ้ยหนูหนูตายนะทุกคนกำลังขึ้นอืดเลยนะครับน่าจะเอาไปทอดกินได้นะครับหรือเอาไปปิ้งนะครับผมหนูอย่างอ้วนเลย อ่าจะ ย้อนออกหน่อยแล้วกัน โอ้เบรกก็ดังเอ้ยไม่ได้ขี่นาน เบรกดังนะทุกคน ไป โอ้เบรกดัง เอ็ดเคไป ไป โอ้ย พอขับเร็วๆแล้วก็กลัวทุกคน เออ เนี่ยกลัวรถมันออกมาอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ใช่ไม่เบรกไม่อยู่เนี่ย ขี่เร็วๆแบบว่าก็ก็น่ากลัวเหมือนกันนะทุกคนนะแบบว่าเมื่อกี้ขึ้นสองร้อยอ่ะเออแล้วแบบว่ามันก็สั่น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 หน่อยอ่ะ เขาบอกเลยว่าขี่ อาร์ วัน สองร้อยน่ากลัวกว่าขี่ Forza สองร้อยอีกนะร้อยเก้าสิบสองร้อยนะเออ มันแรงจัดอะแล้วมันเบอร์มันแบบว่า มันจะไปตลอดเลยมันจะไปอย่างเดียวมันจะเอาอย่างเดียวอ่ะ ร้อนจัด ร้อนจัด โอ้โหผู้สาวทุกคนผู้สาวเห็นไหม เอ้าขาวจั๊วะขาวจั๊วะ อันนี้ก็เป็นสี่แยกโรงพยาบาลศูนย์นะครับเอ้ยโรงพยาบาลกรุงเทพนะทุกคนนะศูนย์ บี เอ็ม ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับใครเกี่ยวกับมอไซค์ บี เอ็ม รถยนต์ บี เอ็ม ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้รถ บี เอ็ม ก็ ตรงนี้เลยนะครับเซลล์สวยนะทุกคน เซลล์หน้าตาดีแต่ว่าไม่มีปัญญาซื้อก็เลยมาซื้อ อาร์ วัน นะครับทุกคน ปิด traction ปุ๊บเมื่อกี้เบียดขึ้นแม่งลอยเหเลยสัตว์ ล้อลอยล้อลอย น้องๆอาจจะแบบว่าคิดถึงบรรยากาศแบบว่าตอนสมัยที่พี่ยักษ์แบบขับบิ๊กไบค์ซูซูกินะครับผมแล้วก็ เอส พันนะครับบักหลามเอ้บักหลามของสจนะครับทุกคนเออไอ้หลามอ่ะก็อาจจะคิดถึง moment นั้นนะครับวันนี้พี่ยักษ์ก็เลยมาย้อนวัยให้น้องๆดูหน่อยนะครับแต่ก่อนก็เราก็ขับแต่บิ๊กไบค์เนาะสจอย่างนี้ก็ขับแต่บิ๊กไบค์เห็นไหมขับแต่บักหลามนะครับผมเที่ยวเที่ยวพาน้องๆชมเมืองชมอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับทุกคนก็พามาทำให้น้องๆดูนะครับว่าเอ้ยการที่เรามาขับแบบย้อนวัยอย่างเงี้ยน้องๆจะดูหรือเปล่านะครับผมก็น้องๆที่ดูคลิปนี้นะครับพี่ยักษ์ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับถ้าแบบว่าอยากจะให้ดีเลยนะครับพี่ยักษ์ขอให้แบบว่ากดแชร์ให้พี่ยักษ์หน่อยแล้วก็ดูให้จบคลิปนะทุกคนนะเราจะได้แบบว่ามีกำลังใจในการทำคลิปให้น้องๆได้ดูต่อเพราะว่าด้วยความที่แบบว่าเราทำคลิปทุกวันอ่ะถ่ายคลิปทุกวันอ่ะเราก็แบบว่าบางทีก็คิดไม่ออกนะว่าเราจะทำอะไรนะครับผมก็ต้องขอกำลังใจจากน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับผมในการที่แบบว่าช่วยพี่ยักษ์แชร์คลิปอะไรอย่างเงี้ยแชร์คลิปเยอะๆหรือดูให้จบนะครับผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผมก็บอกเลยว่าคอมเมนต์ของน้องๆทุกคนพี่ยักษ์ก็กดหัวใจให้ทุกอันนะครับผมเออ ร้อนไข่มากนะครับผมร้อนจัดอันนี้ก็ เป็นทางซอกแซกของผมเองนะครับผมก็ เราจะไปซอกแซกซอกแซกโดยที่การที่เราไม่จอดไฟแดงนะทุกคนเราร้อนนะ เอ้ยเบรกก็ดังยิ่งหายเลย สงสัยต้องเปลี่ยนผ้าเบรกแล้ว ผ้าเบรกดังละใส่ของแท้ ตอนนี้ก็เป็นผ้าเบรกแท้นะทุกคนนะแต่ว่ามันร้องอ่ะ ก็งงนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแยกโรงเรียนอาชีวะนะครับผมเลยเขาเรียกว่าแยกอำเภอนะทุกคนนะ เอออาชีวศึกษาก็จะอยู่ตรงนั้นนะทุกคนใครที่แบบว่าอยาก แบบว่าจีบสาวก็เชิญที่นี้โอ้ยสีโคตรจ้าบเลยว่ะไอ้มากอะ แดงจ๋าเลยอะสาวเยอะเลย มากับผัวทั้งนั้น หมดแล้วหมดแล้วอ๋อบอกเลยว่าหมดแล้ว ผู้หญิงทุกคนก็มีผัวหมดแล้ว พี่ยักษ์โสดนะครับทุกคน ไม่ค่อยจะแอคหรอกใครอยากจีบใครแบบว่าน้องคนไหนแบบไม่มีค่าห้องค่าเทอมอะครับผมก็สามารถแบบว่าทักเฟซทักไลน์ได้เลยนะครับผม Facebook ก็วีรศักดิ์ ตุ้มผลานะทุกคนนะ ทักมาได้เลยบอกว่าพี่ขาหนูไม่มีค่าห้อง <laughs> พี่ยักษ์ก็จะบอกว่ากูก็ไม่มีเหมือนกัน <laughs> กูไม่มีเหมือนกันเราไปกันได้ป่ะก็จะพูดประมาณนี้ อันนี้ก็ผู้สาวหรือเปล่าไหนมากับผัวอีกหรือเปล่าอ๋อผู้สาวผู้สาว แย่ เฮ้ยข้างหน้าผู้สาวอ่ะ น้ำมันหมดน้ำมันหมด น้ำมันหมด รถสะดุดหัวข้อหัวข้อแล้ว น้ำมันหมดเฮ้ยจะดับแล้วดับดับ เฮ้ยถึงปั๊มพอดีเฮ้ย บิดไม่ออกแล้วอ้าว อ้าว อ้าวดับจริงว่ะ ทุกคน หมดแล้วโอ้ยไม่ใช่นะครับผมก็เมื่อกี้กดดับนะครับทุกคนเพราะว่ารถมันวอดเราไม่อยากให้ปั๊มติ๊กมันทำงานนะครับถ้าแบบว่าถ้าปั๊มติ๊กมันทำงานช่วงน้ำมันมันจะหมดมันจะแบบว่ามีปัญหาทุกคน เราก็เลยแบบ กดดับมันนะครับผม
Five minutes later.
อ่าเราไปกันต่อนะทุกคนตอนนี้เราก็ออกจากปั๊มน้ำมันแล้วนะครับเมื่อกี้น้ำมันก็หมดนะครับผมก็ดับเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ใช่ว่าดับไม่นั่นหรอกคือมันบิดไม่ออกมันวอดแล้วพี่ยักษ์ก็เลยดับนะครับเดี๋ยวปั๊มติ๊กมีปัญหานะทุกคนนะถ้าน้ำมันมันเตือนเราต้องรีบดับเลยนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าเตือนนะครับแบบว่าถ้ารู้สึกว่าบิดแล้วมันวอดวอดวอดมันกระตุกตอกตอกเนี่ย เราต้องรีบดับเครื่องเลยนะครับไม่งั้นแบบว่า เดี๋ยวปั๊มติ๊กมันจะพังนะทุกคนนะอืม นี่ก็จะเป็นแยกชาตะพดุงนะครับผมก็เป็นร้านเถ้าแก่น้อยอยู่ขวามือนะครับผมข้างหน้าก็จะเป็นบ้านสจนัมวันแล้วนะ น้องๆคนไหนที่แบบว่า ถามว่าบ้านสจอยู่ตรงไหนก็ดูในคลิปพี่ยักษ์นี่ก็ได้นะครับผมน้องๆก็จะรู้ทางเลยนะครับผมดูแบบว่า เออดูคร่าวๆก็จะรู้เลยว่าบ้านสจไปทางไหน เนี่ยก็ห่างประมาณนี้นะครับจากบ้านพี่ยักษ์มาบ้านสจก็ไม่ไกลนะทุกคน หลังลาดมงคลนะทุกคนเนี่ยหลังลาดมงคลก็จะมีเสาอีกแล้ว เอ้าเสาอีกแล้ว นี่ครับทุกคนบ้านสจก็อยู่ซอยนี้นะครับผมซอยรถบ้านเกตเอนะครับทุกคนเนี่ยเป็นไงล่ะอืมเนี่ยอยู่ซอยนี้แหละ โอเคนะครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแอดไปเล่นเกมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมซื้อผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะครับจาก ไลน์ แอด เอส เจ สิบเอ็ด สิบสอง เราสามารถแอดเข้าไปได้เลยนะครับผม ไลน์ แอด ไลน์ แอดนี้การันตีเลยครับผมมีของดีๆรออยู่นะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบก็ทักไปซื้อเลยนะครับแอดมินรอบริการรอซื้อรอตอบอยู่นะครับผมแอดไปเลยที่ แอด เอส เจ สิบเอ็ด สิบสอง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ